อย่าอย่าอย่า
เว้ยพระโจลืมถอดรองเท้า ว้าว
ปฏิยา
เออ
ยาไม่เอา
ผมจะเล่นตรงนี้เหรอ
อย่า
ยืนอ่ะไปไปนั่งตรงหินตรงกลางดีกว่าปะ ตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยอย่าหยุดก่อน
นั่งตรงกลาง
หยุดก่อนหยุดก่อน
ลุกขึ้นยืน ข้ามเชือกข้ามเชือก ข้ามเชือกเอาข้ามโอ้เอาข้ามเออ นี่เรามานั่งตรงหินตรงนี้ดีกว่าสวย เออมา นั่งตรงหินตรงกลางนะ
หนามไม่แห้ง
ไม่แรง
มันพัด
อ่าจับโปรแกรมให้หน่อย หนูยืนสิ
ยืนไม่ได้
อ้อ อ้อ
นี่
ไปนั่งตรงนู้นไหม ตรงริมต้นไม้นู่น
ใช่
อ๋อลื่นลื่นลื่น
ต้องว่ายไป ไปเจอ ไปเจอไปที่เดิน
อ่ะมันก็ลอยหนูไปสิ
ก็เดินก็เดิน
อ่ะพ่อโจขอนั่งตรงนี้ได้ไหม โอเคยืนขึ้นยืนขึ้น
หนูอยากมากเลย
พ่อโจปล่อยมันไหลเลยนะเอาเอาพ่อโจจำห่วงยางไว้โอเค นู่นพิกัดไปนู่นแล้วพิกัดอ่ะ เป็นไงเย็นไหม
เย้
ไหนไม่ไทยอยู่ไหน นู่นไม่ไทยเราอยู่นู่น
ว่า เขาเดินทางกันขาดอะ เขาเดินขาด
ลืมดู ในรถมีเชือกไหม จะไงหันหน้ามาสนุกไหม
สนุก
สนุกไหม
สนุกมาก
ว้า นู่นป้าจอย
พ่อ พ่อเจอพ่อเจอหนูจะทำอะไรให้ดู
นู่นป้าจอย อาจับขาป้าจอยไว้ป้าจอยขอกินเบียร์ก่อน
ใช่ พ่อโจ พ่อโจจำผลยาหนูไว้แล้วหนูจะทำอะไรให้ดู
โอเคโอเค โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
ว้า
ดำน้ำ
เหรอ
พ่อจับขา
โอ้น้ำตกสวยจังโอ้น้ำตก
จับขาหนูไว้
อ่าโอเคโอเค
เจ้า
อ่าโอเคโอเค
น้องนะ นี่คือหนูหนูว่ายไปว่ายมาเลยอ่ะ
จับมือพ่อโจไว้
พ่อโจอยากไปตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
นู่นน่ะ
พี่กัสอยู่กับเขาได้ไหม ไปอยู่กับพี่กัสเดี๋ยวพ่อโจไปหาเชือกก่อน จะไปหาเชือก
พ่อโจ
เผื่อมี
จอหนูหน่อยยายหนูเหนื่อย
นู่นพ่อจอยถ่ายรูป
ไหน
สองนิ้วยกสองนิ้ว อ้าวไม่เห็นละ
บ๊ายบาย
อาจับ
บ๊ายบาย
ไปอยู่เอาอยู่กับพี่กัสก่อนเดี๋ยวพ่อโจลองไปหาเชือกก่อนเผื่อเอาเชือกในรถมา
เอาเอาผมดึง
อยู่
มันแรงอ่ะ
เอาลองดำน้ำดิ
นู่นเราไปฟังผมนี่หล่ะ
หาไป ไม่หมายถึงเงินไปรอตรงนั้น
อ้ายคนธรรมดา บ่ไฮโซสิให้แต่งโตโก้คือสิบ่แม่นภาษาบ้านอ้ายบ่คมคายเว้าแป้นแป้นเงินล้านเงินแสนอ้ายบ่เคยได้ฮู้จักคันอีหลาคนงามว่าฮักอ้ายสิคือบ่ลาคนไข้ให้คิดเบิ่งคักๆบ่แม่นว่าอ้ายตีแต่ย้านนางลำบากย้านเจ้าว่าพามาทุกข์มายากอ้ายย้านเจ้าสิปา
ใช่ไหมก็ไปไป ไปรอตรงนั้น ตรงเล็กๆอ่ะ
มันบ่มีหม่องให้โดดเลย
เฮ้ย อยู่ไม่ได้วะ อืม ไปไปไปนั่งเล่นน้ำรอกับพี่กัสตรงนู้น ไปเดิน
เจอก็เดิน
เดินสิกัสเดินสิ ลุกสิ น้ำจะได้ไม่แรงตรงนี้น้ำมันแรง ต้องใส่รองเท้ามาแหละดูแล้วอ่ะ จะได้ไม่เจ็บ
โอ้ย
<laughs>
ไปหา
โอเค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  ไม่พระโจจับไว้อยู่ <laughs>
ไปเจอ ไปเร็วเร็ว
โจจับไว้อยู่เอาขาลงดิหนูจะลอยดิ
ก็เสือก็จุดก่อนที่อยู่
อ่าเอาขาลง มันมีห่วงยางมันยิ่งพาไปไว ยืนที่ยืน ไปขึ้นไปหาพี่โฟกัสข้างบนนั่งเล่นตรงนู้นจะได้ไม่ไหล ไปเดี๋ยวพ่อโจมา
Let's go!